สวัสดีครับ Professional Tool Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องไขควงนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวไขควงทั้งหมดที่ผมมีนะครับ หรือที่ผมใช้อยู่นะครับ ไขควงอันแรกของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ก็จะเป็นไขควงจีนนะครับ ซื้อ ก็ซื้อมาอันละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ ก็จะสลับหัวได้นะครับ จะเป็นหัวฟิลิปสองนะครับ กับ หัวแบนนะครับ หัวแบนที่ หกมิลนะครับ ยื่นดอกได้ยาวสุดก็ ที่ยังจับจับอยู่ว่าเนี่ย ดอกยาวสุดที่จับได้ก็จะอยู่ที่สิบสองเซนนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีครับ แต่ว่ามันเก่าแล้วตัวล็อกมันติดนะครับ มันไม่เด้งไปล็อกนะครับ ก็ต้องขยับมันหน่อย แต่ก็ยังใช้งานได้ดีครับตัวนี้ เป็นตัวแรกครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอามาจากที่ทำงานนะครับ ก็เป็นของโคเช่นะครับ ผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สลับหัวได้เหมือนกันครับ นี่เป็นหัวฟิลิปสองกับหัวแฉกเหมือนกันนะครับหกมิล อันนี้ก็จะเป็น ไขควงของ Knipex นะครับสองตัว เป็นหุ้มดำหุ้มฉนวน วี ดี นะครับ จะเป็นหัวหัวแฉกฟิลิปสองนะครับ กับหัวแบน หัวแบนสี่มิลนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ใช้มาสักพักนะครับ ก่อนที่มันจะมาซื้อ Vessel นะครับ ก็ Knipex นะครับ คุณภาพโอเคเลยเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ Vessel นะครับ ทีละตัวดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นฟิลิปสองหุ้มฉนวนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบยาวนะครับ ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะครับ ก็ยาวกว่าของ Knipex อยู่พอสมควรนะครับ ก็ยาวกว่าพอสมควร ตัวนี้เป็นฉนวน กันไฟฟ้าได้ หนึ่งพัน โวลต์เหมือนกับ วี ดี นะครับ แต่ว่าไม่ได้มาตรฐาน วี ดี นะครับ เป็นหุ้มฉนวนเฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของ Vessel เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมี ลูกเล่นหน่อยนะครับ จะเป็นไขควงที่สามารถตอกได้นะครับ แต่ก็เป็นไขควงตอกที่สามารถกันไฟได้นะครับดำดำกันไฟได้ เพราะข้างในนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นลูกบอลเซรามิกนะครับ อันนี้เป็นของ Vessel อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นไขควง สลับได้เหมือนกันครับ ก็จะแถมเป็นหัว ฟิลิปสองมา หนึ่งดอกฟิลิปสองกับ ปากแบนหกแฉกนะครับหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นฟิลิปหนึ่งกับฟิลิปสามนะครับหนึ่งดอกนะครับ อันนี้จะเป็น พี แซด นะครับ อันนี้ก็จะเจอกับ งานที่เป็น circuit breaker นะครับ ที่เป็นฝั่งญี่ปุ่นนะครับ จะเป็น พี แซด ก็เป็น พี แซด สอง กับ พี แซด สาม นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานโอเคครับ ผมก็ พกติดกระเป๋านะครับ ชุดเล็ก ใช้งานสะดวกสบายครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของเช็คแรมนะครับ ผมก็ใช้อยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Turtle นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานมานานพอสมควรครับผม อีกอันนึงก็จะเป็นของ PB Swiss นะครับ Swiss Tool ราคาตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่ของ Turtle นะครับ ตัวนี้มันจะหลวมๆนะครับ ผมก็เลยไปซื้อของ พี บี มาใช้นะครับ แต่ถ้าเทียบกันนะครับ เรื่องไฟนะครับ เวลาเราไปเช็คตัวเช็คกระแสไฟนะครับ ของ Turtle จะสว่างดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าของ พี บี นะครับ มันเป็นสีนะครับ มันเลยมองแสงไม่ค่อยชัดนะครับ มันจะในตอนกลางวัน ต่อไปก็จะเป็นไขควงอีกอันนึงครับที่ผมซื้อมาใช้ก็เป็นไขควงไฟฟ้านะครับของบอสนะครับ บอสโกเจนทูนะครับ อันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูได้ ราคาของแต่ละอันนะครับ ก็จะอยู่ที่ ถ้าเป็น Knipex นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับ Knipex วี ดี นะครับ ตัวนี้ Phillips ส่วนถ้าเป็นปากแบนของ Knipex ตัวนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ โคเช่นี่ผมไม่รู้ราคานะครับ ถ้าเป็น Vessel ตัวหุ้มฉนวนนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ Vessel ตัวที่เป็นตัวตอกได้นะครับ ที่เป็นปากแบนของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทนะครับ ส่วนเป็น Vessel ที่เป็นสลับหัวที่มีดอกให้สามดอกครับ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ ถ้าเป็น check lamp นะครับของ Total นี่ครับ สามสิบ บาทครับ ส่วนของ พี บี นะครับ ของ พี บี นี่ราคาสูงนะครับอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ ส่วนตัวนะที่ผมชอบใช้นะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นปัจจุบันนะก็จะเป็น Vessel เป็นสองตัวนี้ PB Switch ที่อยู่ ในเข็มขัดนะครับชุดหลักที่ผมใช้ที่เป็นไขควงนะก็จะเป็นสามตัวนี้ ชุดรองก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมใช้ทำงานอยู่ปัจจุบันนะครับสามสองชุดนี้ ชุดนี้ก็อยู่ในเข็มขัดนะครับที่ใช้ทำงานในชีวิตประจำวันนะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดที่อยู่ในกระเป๋าเป้นะครับ แล้วก็ส่วนสองอันนี้จะเป็นสองอันที่จะเป็นสองตัวที่ผมพกพาบ่อยมากนะครับ ตัวนี้ก็พก ตัวนี้ปัจจุบันผมพกตัวนี้บ่อยนะครับเพราะว่ามีหัวให้เลือกเยอะนะครับ ก็ครอบคลุมงานอยู่นะครับ จะเป็นของ Vessel นะครับนี่ เอาละครับใครที่ชอบการรีวิวของผมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องมือชิ้นต่อไปของผมนะครับขอบคุณครับ